เผยสเปค realme สิบ Pro Plus รุ่น Global ใช้ชิป Dimensity เก้าร้อยยี่สิบ กล้องหลัง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล มีชาร์จไว หกสิบเจ็ด วัตต์ เตรียมเข้าไทยเร็วๆนี้ ล่าสุดได้มีข้อมูลของสมาร์ทโฟนตระกูล realme สิบ Series รุ่นท็อปสุด อย่าง realme สิบ Pro Plus เผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยสมาร์ทโฟน realme สิบ Pro Plus รุ่น Global จะมีการปรับเปลี่ยนไปจากโมเดลที่วางขายที่ประเทศจีน โดย realme สิบ Pro Plus รุ่น Global จะใช้ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity เก้าสองศูนย์ ส่วนในรุ่นที่ขายในประเทศจีนใช้ชิปเซ็ต Dimensity หนึ่งพันแปดสิบ ให้แรมมาที่ สิบสอง กิก ส่วนรอมให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวมีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และกล้อง macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน realme สิบ Pro และ realme สิบ Pro Plus จะเข้ามาทำตลาดที่บ้านเราด้วยนะครับ โดยมีกำหนดการเปิดตัวที่ประเทศไทยในวันที่ แปด ธันวาคมนี้ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ